ค่ะ แล้วก็มาอีกคลิปหนึ่งนะคะ คลิปนี้จะมาแนะนำ ในส่วนของบำรุงผิวบ้างนะคะ ก็คือครีมทาผิวตัวนะคะ ครีมทาผิวตัวอันนี้จะเป็นแบบ บี บี ครีมในตัวนะคะ ก็เป็นครีมกันแดดที่มี เอส พี เอฟ หกสิบ นะคะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มี บี บี ครีมก็คือทาไปแล้วจะขาวๆ แต่ของเราจะแบบไม่วอกอ่ะ มันจะเหมือนแบบ เดี๋ยวให้ดูคือมันจะแค่แบบว่าเป็นขาวๆแบบเหมือนใสๆนิดหน่อยอะไรเงี้ย อ่าแล้วก็กลิ่นแบบหอมแบบสะอาดสะอาดอะไรเงี้ย คือจะไม่ได้ทาให้ดูทั้งตัวนะคะ เพราะว่า มันค่อนข้างจะ เห็นป่าวว่ามันขาวกว่ากันนิดเดียวแบบ หรือว่าจะน้อยเกินไป เออ คือมันขาวกว่ากันนิดเดียวอะค่ะ ไม่เหมือนเหมือนเราไม่ได้ทา บี บี ครีม อาจจะให้แบบอารมณ์แบบผิวเงาๆที่อยากลองเนื้อเนี่ยสามารถไปลองได้ที่สยามซอยสองนะคะ ข้างๆร้าน I Love Brand Name ตรงข้ามกับร้านมิเลล่าหรือธนาคารเขาเรียกว่าอะไรนะ ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ ก็เนี่ยค่ะ เวลาทาเข้าไปมันก็จะเหมือนขาวขึ้นมานิดเดียวไม่ได้วอก อันนี้สามารถไปลองเนื้อได้นะคะที่นั่นนะคะ แล้วก็ตัวต่อมา อ่ะเก็บให้หน่อย อันนี้ตัวต่อมาจะเป็นเซรั่มสูตร เอ้ย ครีมกึ่งเซรั่มสูตรใหม่ของเราเป็นครีมบำรุงผิวนะคะ ตัวนี้ช่วยเรื่องรอยรอยดำตามร่าง คือแบบว่ารอยยุงกัดยังเหมือนเดิม แต่ว่าตัวนี้จะดีกว่าตัวเก่าตรงที่ ซึมได้เร็วมาก เพราะว่ามันมาในรูปแบบแบบกึ่งกึ่งเซรั่ม คือเนื้อเขาจะแบบว่า เดี๋ยวให้ดูเนื้อเขา คือจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ซึมง่ายแบบ จะไม่ได้เป็นโลชั่นแบบ มาในรูปแบบเนื้อข้นๆ แต่ว่าจะบอกว่าซึมได้ดีมาก แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันซึมได้ดีแล้วก็ ไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ไม่ทำให้ผิวแห้งด้วยนะคะ รับรองว่าตัวนี้เลิศมาก แล้วก็เรื่องรอยแตกลายเนี่ย ตัวนี้ก็ช่วยได้เหมือนกัน แต่ต้องแบบเป็นรอยแตกลายบางๆนะคะ ไม่ใช่แบบหนามาก แล้วก็เซลลูไลท์ตามขาตัวนี้ก็ช่วยได้ค่ะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นลาลูลี่ เออเดี๋ยวเอานี้ก่อนดีกว่า แล้วค่อยรีวิวลาลูลี่นะคะ ก็ อ่า ซีแคล มีหลายคนถามเยอะมากว่าเลิกกินแล้วจะอ้วนไหม ซีแคลเนี่ยเลิกกินแล้วไม่อ้วนเพราะไม่ใช่ยาลดความอ้วนแบบที่มีส่วนผสมของสารที่ไประงับประสาทไม่ให้หิวหรืออะไรนะคะ คือกินซีแคลเข้าไปเนี่ยหิวปกติค่ะ แต่ว่ากินได้น้อยลงเท่านั้นเอง แล้วก็จะบล็อกแป้งน้ำตาลไขมันออกมา ไม่ให้เข้าไปสะสมในร่างกาย แล้วก็มี แอล-คาร์นิทีน ถ้าเราแบบ ออกกำลังกายอะไรเงี้ย ก็จะทำให้ผอมเร็วมากๆนะคะ แล้วก็ไม่กลับมาอ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็วีวาเช่นะคะ ต่างจากอันนี้ก็หลายคนถามว่าต่างจากคอลลาเจนแบบชงยังไง คอลลาเจนแบบชงเนี่ยปริมาณคอลลาเจนเขาจะเยอะกว่าแต่สารสกัดของเราหลักๆ อย่างที่เราบอกนะคะ คือกระดูกอ่อนปลาฉลาม มันจะช่วยเรื่องในเรื่องความไม่แก่ แล้วก็ของเรามีสารตั้งต้นกูต้าที่ไม่ใช่สารกูต้า เพราะสารกูต้าเนี่ยเวลากินเข้าไปเลิกกินน่ะจะดำ เพราะว่ามันจะดูดสี เขาเรียกว่าอะไรกูต้าเวลาเรากินใช่ป่ะคะ มันจะดูดแสงไว้ แต่พอพอเมื่อเราหยุดกินเมื่อไหร่อ่ะมันก็จะเด้งออกมาแล้วกลายเป็นดำกว่าเดิม แต่ของเรามีสารตั้งต้น ซึ่ง อ่าหยุดกินแล้วจะไม่ดำนะคะ แล้วก็รับรองว่าหนึ่งกระปุกเนี่ยจะเห็นผล ส่วนตัวจิ๊บเนี่ยเมื่อก่อนทานสามแต่ตอนนี้ทานสี่เม็ดค่ะ ก็ก็ก็ขาวขึ้นอย่างชัดเจนนะ เพราะว่าก็หลายๆคนทักเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้น แต่วัยที่เหมาะกับการกินไม่ว่าจะเป็นวีวาเช่หรือซีแคลเนี่ยขอให้เป็นสิบห้าขึ้นไปก่อนนะคะ เพราะว่าเด็กๆอ่ะมันก็ไม่ควรทานอยู่แล้ว เพราะว่าคำถามนี้เจอบ่อยมากว่าสิบสองขวบหรือว่ามหนึ่งทานได้ไหมคือยังเด็กเกินไปรอสักสิบห้าค่อยกินดีกว่านะคะ โอเคแล้วเดี๋ยวดูคลิปต่อไปค่ะ